ไป
จึงเรียกน้อง
ฝ่าบาทระวังตัวนะพะยะค่ะ
ว่าลูกแม่
เจอแล้ว
ชมครับ
ฉัน ต้องตะลึง โอ้ย เห็นคนหล่อแล้วประหม่าเลย ไม่ใช่
คนนี้แหละ
เสียงขึ้นไปสู่
พี่
คนนี้แหละที่เล็งไว้
เออ
พี่ลิเกที่ไหน
อืม
ฮะ
พี่ลิเกจังหวัดอะไร
จังหวัดนนท์
นู่นลิเกแปดริ้ว
นะ นะ
เนี่ยลิเกแปดริ้ว
กูห้าสิบหกแล้วปีนี้อ่ะ กูนางเอกดังคู่กับดวงแก้วลูกท่าเรือเนี่ย
อ้าว ฮะ
เอ้ยพ่อมึงขึ้นอีกทีด้วยวะ
ไอ้ที่ไอ้ที่
เข้าไปลูก ต้องตะลึงตาแล จับจ้องอยู่แต่ ใบหน้า ช่างงามนัก หนักหนา ช่างดูสง่าเงอทั้งสิ้น ดูผิวผู้บางร่างสะบัด ไม่ผิดอนุราชภูมิน ไอ้หนู
ป้า
ลูกแม่
ป้าป้าใจเย็นป้า ป้าป้า
เฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว
ระวังพระวรกาย
จับนางไป
เจอลูก
พี่ค่ะ ป้าไปไกลไปไกลๆเลย
ไม่เอา
ป้า
ลูก
คนบ้าพี่ค่ะ
ลูก
ป้าใจเย็น อย่าถือสา
ไอ้หนู ลูกแม่
ดูหรือนางหญิงใจกล้า
ลูกลูกใช่
นี่เธอเป็นบ้า
ให้ให้
หรือเป็นใบ
ให้แค่กอดไอ้หนู
ป้า ป้า
กูอยากสัมผัสกับพระเอกดังอ่ะ
อ่าตามตามตามใจ
นพรัตน์น่ะ
เออเอากอดเลยเอาเอานี่เอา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 ไปสองร้อยค่าโรงแรมบอกให้เอา
โอ้ เออเอามาแต่
เอาเอาด้วยอ่ะ
อยากเหมือนกันนะกูอ่ะ
ป้าไปไกลป้า
เป็นเป็นไม้มาสิบกว่าปีแล้วผัวตายเนี่ยพอพอเจอพระเอกดังกับพระเอกนพรัตน์เนี่ยพระเอกหล่ออ่ะแล้วพระเอกมีชื่อมีเสียงพระเอกดังจริงๆเชีย
โอ้ อย่าเอาเขาทำเมียนะ ผู้หญิงคนนี้ห้ามเอาทำเมียเด็ดขาด
ทำไม
ทำไม
ขนาดผัวคนแรกยังตายหาซะเลย หรือพี่ไปเอาตายเนี่ยเป็นคนเอาเอาผัวตาย
พระจอมกษัตริย์
เออ
ป้า
ชอบ
ขัดใจ
ไปไกล
ไอ้หนูลูกเนี่ย
เพราะมึงนะมา ดูหมิ่น
มาหาแม่
มาดูถูก
ไอ้หนู
กูลูกกษัตริย์ มึงกำลังพลาด
โอ้ย
คิดผิด
เจอลูกแล้ว
พระพาด ป้าหนีไป
พูดอะไร
เด็กสองลูกลูก
ยั้งใจคิด
สองลูก มีมีสองลูก
หนีไป
เดี๋ยวชีวิต
พระบาทพี่ค่ะคนบ้า
จะสิ้น
มามา มามามากินนมแม่มา
ต้องเหยียบอก เอามีดผ่า
ไอ้หนู ไอ้มันบาปบาปกรรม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 
ควักใจ ให้มา
พระบาท
มันกิน
เอ้า
เขาแก่แล้วอย่าไปถึงคนบ้า
นางหญิงปากชั่ว
ไอ้หนู
พระบาท
บังอาจ
ป้าหนี
ลูกลูกอะไร
ตาย
ป้าหนีไปป้าหนีไป
ไอ้อะไรเนี่ยโอ้ยไอ้หนู
ป้าป้าหนี ป้าหนีป้าหนีไป
ไอ้โจรมึงหลีกไป
แม่กับลูก
หนีเร็ว
หลีกไป
ป้าหนี
ผูกพันไม่มันสำนึก
แม่
ป้าวันนี้หนีเร็ว
ไอ้
แต่
ป้า
โอ้ยโอ้ยมันจะฆ่า
องค์ ยุพราช
ไป
เลย
ทิเบศ
หนี
โอ้ยทีนี้ก็หลับ
ไปฟาบาท
เขาไม่รู้ว่าผู้
ลูก
คนบ้าคนแก่ไม่พอ
หญิงบ้าคนนี้เป็นใคร